คุณผู้ชมคะมีคดีที่ต้องหาคำตอบให้ชัดเจนนะคะกรณีนายจ้างแจ้งความว่าลูกจ้างลักทรัพย์ถึงสิบล้านบาทนอกจากครอบครัวของนักเรียนหญิงที่ถูกดำเนินคดีแล้วลูกจ้างหลายคนก็แจ้งความถูกดำเนินคดีด้วยนะคะขณะที่วันนี้มีหลายๆคนเข้าแจ้งกับตำรวจขอให้แจ้งความกลับต่อนายจ้างด้วยติดตามรายงานจากคุณเบญจพจน์ทิพย์กมลแสงค่ะ
ที่ดิฉันมาวันนี้เพื่อมาร้องขอความยุติธรรมให้กับครอบครัวในสิ่งที่ครอบครัวของเราไม่ได้กระทำแต่เราคือผู้ถูกกระทำขอบคุณมากนะคะ
ไม่แล้วเขาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าตลอดเวลาเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเป็นใครครับ
เขาอ้างตัวเป็นคุณหญิงค่ะนายจ้างคนนี้ แล้วเขาก็ข่มขู่ตลอดค่ะ
แม่ของนางสาวประภาวรรณใจกล้าหรือน้องก้อย
เขาก็อ้างว่าเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะถูกนางมนตา ดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างเพราะไม่ยอมยกลูกสาวให้เป็นบุตรบุญธรรม นางมนตาเสนอค่าตอบแทนให้สูงถึงห้าล้านบาทเพื่อให้น้องก้อยไปทำงานที่ฮ่องกง และบอกเพียงเป็นงานดูแลผู้ใหญ่แต่ไม่ยินยอมและพยายามหนีออกจากบ้านทางบันไดหนีไฟ หลังจากทำงานได้เพียงยี่สิบสี่วันและยังไม่ได้รับค่าจ้าง ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้นำทรัพย์สินออกมาตามที่ถูกกล่าวหา ประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พาครอบครัวของน้องก้อยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางมนตาข้อหาแจ้งความเท็จและเตรียมตรวจสอบถึงพฤติกรรมของนางมนตาว่าจะเข้าข่ายทำผิดฐานค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือไม่
ตอนนี้เราได้ข้อมูลในทางลับนะครับเดี๋ยวรอให้ทางกองปราบปรามคิดว่าคงไม่นานนะครับมีข่าวดีแล้วเดี๋ยวผมค่อยบอกรอให้พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนนิดหนึ่งครับแล้วก็พฤติการน่าน่าจะประมวลได้แล้วครับว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าแต่ละรายที่ส่งข้อมูลมายัง Facebook สงกรานต์อัจฉริยทรัพย์เนี่ยนะครับ ผมดูแล้วน่าตกใจครับพี่สื่อมวลชนครับว่ามันเกิดการทำอย่างนี้มาลักษณะหลายครั้งแล้วเชื่อว่าจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องด้วยครับ
คดีนี้เริ่มมีพยานเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจมากขึ้น อดีตลูกจ้างของนางมนตาชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเธอถูกดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์นายจ้างถูกจำคุกหนึ่งปีหกเดือน สาเหตุที่นางมนตาดำเนินคดีเพราะไม่พอใจที่กลับบ้านไปแต่งงานและผู้ปกครองไม่ยินยอมให้ไปทำงานที่ฮ่องกง ผู้อำนวยการศูนย์ประชาบดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ข้อมูลว่านางมนตาเคยมารับหญิงชาวเขาอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อจะนำไปอุปการะถึงหกคน ขณะที่นางมนตาวันนี้เข้าพบพนักงานสอบสวนระบุว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันไม่เคยกลั่นแกล้งลูกจ้าง การดำเนินคดีทำไปตามพยานหลักฐานที่พบ พร้อมระบุว่าไม่เคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีใดตามที่เป็นข่าวลือ
พี่ไม่เคย พี่ไม่เคยโดนดำเนินคดีอะไรเลยตั้งแต่เกิดมานะคะ พี่ยินดี ถ้า ทุกคน ที่ว่ามีเด็กๆมาใช่ไหม พี่ยินดีค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ แน่นอนอันนี้แน่นอนค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนจะเข้าช่วยเหลือทางด้านการคุ้มครองสวัสดิภาพและความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายในคดี ด้านคดีความจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ส่วนคดีนี้จะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ ต้องรอการตรวจสอบองค์ประกอบทั้งหมด แต่ขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน เบญจพจน์ ทิพย์กมลแสง ThaiPBS รายงาน